บางคนจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องก้อนเนื้อช่องปากช่องฟันสายตาเจ็บเนื้อเจ็บตัว ในเรื่องของโชคลาภอันนี้บอกไปหมดแล้วเนี่ยอาจารย์พูดซ้ำเนี่ย ถอยทุกวันเลยผมงอกอ๋อเหรอใช่ไหม เป็นเหมือนกัน ตรงค่ะขอบคุณแม่ ในเรื่องของวันที่ดี22อย่างที่บอกนะ23 23ไปไหว้พระได้ทำบุญได้ทวงหนี้ได้เยี่ยมผู้ใหญ่ได้23 24รายจ่ายเยอะ25ซื้อลอตเตอรี่ได้ ปวดฟันค่ะแม่25ซื้อลอตเตอรี่ได้เสี่ยงโชคได้ยอดขายได้กำไรได้นะ26นะฮะจะอึดอัดใจเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือคนในบ้าน มีทริคเก็บเงินไหม <coughs> มีค่ะ27เดินทางไม่รู้ไปไหนนะแต่ทายว่ามีความสุข28 28ต้องระวังคำพูดนะไอ้ที่ตรงๆอะไรพวกนี้ต้องระวังคำพูด แต่28ใครมีปัญหายังแก้หรือมีทางออกนะ สัปดาห์นี้กรกฎเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราต้องสู้ต้องแก้ต้องเหนื่อยต้องทนต้องกรกฎจะสัปดาห์นี้จะไม่ค่อยมีเรื่องความสุขเท่าไหร่ กรกฎจะมีความรู้สึกว่าถ้าชีวิตมีปัญหามีทางออกก็มี